สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางเลขโตเดียวของแอดการ์นะครับพร้อมกับตามน้องมิลินนะครับ ส่วนแนวทางสิเป็นตัวใดพี่น้องเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ที่สำคัญกะเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมครับว่ามือนี้มีแนวทางตัวใดที่ที่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแอดก้าบอกหลุดมาแล้วนะครับหลุดมาแล้วน้องมิลินนะครับ ตามพศมาเลยครับ
อย่าว่า
ไม่มี
งวดนี้ผมบ่ได้ไปไสเลยผมลงตั้งแต่วันที่สองจนฮอดมือสุดท้ายจนว่าฮอดวินาทีสุดท้าย
คลิปเจ้าของนี่
บ่ไปไสเลย
บ่ไปไสเลย
ทางทีมงานก็ได้มาทายผู้ละสองสองครั้ง
ครับ
เลขตัวเดียวว่าเปลี่ยน
แม่นครับ
อืม
ตัวเดียวไม่เปลี่ยน
มาย้ำตัวเก่าตลอด
อย่าคอมเมนต์ว่าแม่นหลังออกเด้อพี่น้อง
ไปบริโภคของความก็เป็นสั่นแล้วส่องแท้เต็มอยู่นี่บ่เบิ่งเนาะไปเบิ่งอีหยังก็บ่รู้
บริโภคช่องปลอม
เออเบิ่งของแท้ได้อนี่นั่งอยู่นี่มีแต่ของแท้ได้อครับนี่
ของแท้ได้โขโมอยู่นี่ติ
โปรไฟล์ขึ้นเป็นตัวจริงเลยล่ะคันเป็นอีหยังล่ะคันเป็นตัวหนังสือนี่อยากอยู่ คันมีรูปโปรไฟล์แล้วก็เขาเบิ่งในโปรไฟล์รู้เลย อันใดของแท้ของปลอม
ค่ะ
อันใดที่ว่าลงคลิปตลอดนะคือช่องจริงนั่นล่ะเบิ่งเลยครับ
สวัสดีอากาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้มาสโยเนาะ
ยินดีนะ
อ่าสโย
มาแสดงความยินดีกับแอดก้า
โตเดียวก็มา จับคู่กับเขาโอ้เขาคักอีดีครับ
ตัวเดียว
เขาหมดเลย
คนหัว
เขาปั้นก็ไม่
ถลายเลย
เขาปั้นก็ยังมาย่ำให้อีกฝันว่าตำรวจจับบอกสี่ห้าเก้าคนว่ายังมาบอกให้อีก
เอฟซีกับฟันเกี่ยวอีก
หมดเฮียนเลยครับงวดนี้
แม่นบ่แอดกา
ครับผม
เอฟซีนี่ก็ฟันเกี่ยวตลอด
ครับ
ตัวนี้ไงนะถูกกันทั้งบ้านเลย
ถูกเมดบ้านครับผม
โอ้
ครับ
มีใครมั่ง
น้องขับปั้น แอดไมแอดก้าน้องมิลิน
สี่
แอดไมกับน้องมิลินนี่จังก็มูเพราะว่าน้องมิลินนี่เพิ่นเน้นให้สี่หาครับเพิ่นบอกความว่าสี่หาออกเพิ่นยกมือปั๊บเลย
โอ้
ครับ
ว่าต้องไปไสเลยอยู่บ้านละบัดนี้
ยังก่อนสโลแกน
บอก
รวยก็รวยย้อนลูก
รวยก็รวยย้อนลูก
อืม
ครับสองงวดแล้ว
คำว่าถูกบ่มี
ถูกบ่ทันได้เห็นอยู่ครับ
บ่มีบ่มีบ่มี
เพราะว่า
ไม่มี
บอกว่าสองงวดก็ได้ทั้งสองงวดครับลอตเตอรี่เต็มกำหนึ่งสี่หาก็คืนเงินกับบ่ได้จักสิไปคืนน้ำผู้ใด
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่หารางวัล
เต็มก
รางวัลที่หนึ่งผิดอยู่แต้มเดียวผิดหลักพัน มันออกแปดผมได้เก้ากับเจ็ด
อืม
เสียดายแห้งยังวะจนบ่กล้าตรวจ จนว่ามาฮอดบ้าน แอดใหม่ก็จนสั่นสั่นจนว่าฮอดบ้าน
มาตรวจอยู่บ้านเอา
มาตรวจอยู่บ้าน
ไปลุ้นที่ไหน
กลางทาง
ไปลุ้นกันที่ไหนเมื่อวาน
บ่กล้าตรวจกลางทาง
เมื่อวาน
ไปหาครูบาอาจารย์ครับ ไปอัญเชิญลูกแก้วมา
อืม
ให้ปู่ครับ คือเพิ่นบอกให้เฮ็ดฐานลูกแก้ว แล้วก็จะมีปู่นำลูกแก้วมาให้
องค์อยู่ข้างล่างนี่แม่นบ่จ้ะ
ครับผมนี่แหละองค์นี้แหละเพิ่นยืนอยู่นี่เลย
นี่ล่ะค่ะ
ยืนอยู่ด้านหลัง
อืม
ถ้าอยากได้หยังน่ะ ให้เฮ็ดฐานลูกแก้วให้ปู่ตัวอยากขอหยังตัวมาขอเลยตัวใดเริ่มแรกผมบ่ตรงตัวเลย ผมบ่เชื่อเด้เพิ่นสิเอามาจังไดผมก็เลยบ่เฮ็ดจนว่าออกพรรษาคือช่วงเข้าพรรษาผมบ่มีโชคเลย ได้ก็ได้หน่อย บัดนี้ออกพรรษาปุ๊บผมเฮ็ดให้เฮ็ดก็ได้เลย แบบคือว่าเพิ่นอัดอั้นหรือว่าเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้เฮ็ดปุ๊บเพิ่นก็ไล่ให้เลย ได้เลย
อันนี้ไปรับก็ไปรับถือมืออีกดิ
ครับ
ค่ะ
ผมติอยู่กับครูบาอาจารย์มานี่สามสี่ปีบ่เคยบ่เคยเพิ่นเว้าเกี่ยวกับลูกแก้วเลย อยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่ามีคนเอามาให้สิบปีแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่คันเอาอาจารย์สิเอาให้ก็เลยก็เลยไปเอา ไปบูชามาได้อีหลีเพิ่นผูกแขนให้พร้อมผูกแขนกันแล้วอาจารย์ครับผูกให้ผมได้สี่หาบนเด้อครับเด้อได้อีหลีแมวโอ้โหผมว่า เอฟ ซี ว่าออกยากปานนี้ก็ยังออกเนาะเพิ่นว่า
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าสี่หาเนี่ยมันออกยาก
แม่นครับออกยาก
แต่ก็เป็นเลขที่คนบ่ใครชอบใครตาม
คือเก้าแปดงวดก่อนแล้วเก้าแปดเพิ่นก็ว่าออกยากก็ออกได้
อืม
สี่หาออกยากก็ออกได้ครับ
แม่นสองเที่ยแล้วนี่
ครับนี่นะ
ตั้งแต่ปูให้มานี่จักงวดแล้วไอ้กะ
อุ้ยนับบ่ได้เลยครับเพิ่นให้มาเรื่อย
จนว่าตำราวก็แม่น
ๆตำเล่านี่ก็คือกันครับแม่น
คือได้มาอยู่นี่ก็ย้อนปูมันวัดหมองนี่
ย้อนปูครับ มันแบบความบังเอิญว่าจะไปซื้ออีกหมองนึงไปว่างกันแล้วมันบ่ได้กันอยู่นี่ไปเห็นกันอยู่ตลาดอืมเพิ่นบอกให้ฟังว่าเอออยู่นี่เพิ่นสิขายเด้อผมก็เลยยกมือใส่หัวกลับมาฮอดปุ๊บนัดกันปุ๊บเพิ่นกลับไปฮอดพุ่นเพิ่นบ่เว้าหยังได้เพิ่นเซ็นใบมอบอำนาจให้ว่างให้ผมจัดการเองเลยเพิ่นว่าเรียบร้อยได้ง่ายง่าย
ที่ตรงนี้แม่นบ่
งวดแรกผมได้มาผมขอได้สิบตัวเดียวโคโลก็ออก งวดแรกๆ อันนี้เว่าความหลังสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่เพิ่นให้เรียงกันเลยช่วงนั้นช่วงนั้นก็ได้
บัดนี้ต้องงวดมีเป็นแอดก้าบัดนี้
มีแล้วครับบ่ต้องรอ
บ่ต้องรอพี่น้อง
ตัวเดียวโคโลคือเก่า
ของไผ
ไปครับ
ของผมครับผม
อ๋อของแอดก้า
หนึ่งปีหลุดสองงวด ตัวเดียว
แอดก้าก่อนพี่น้อง
ตัวเดียว
บ่มีตัวใดมาแข่งตัวใดมาชิง
ออกปุ๊บได้ปั๊บ
ก็ปุ๊บได้ปั๊บ
ตัวเดียวนี่ก็บ่ธรรมดา
ครับ มาแล้วบ่ให้เสียเที่ยว
ได้ตัวเดียวโคโล
ครับ ตัวเดียวโคโล ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดจับเอา
จับใส่
ครับงวดก่อนนี่ให้ห้าบน
งวดที่ผ่านมาหาแล้วครับว่า
ครับห้า
ห้าบน
ครับ
ได้ว่าอยู่ว่ามันมาเข้ากันกับของน้องมิลิน
แม่ครับ มาเข้ากับน้องมิลิน เข้ากับแอดใหม่
แม่น
แต่ชุดเต็มนี่คือรับประกันชุดเต็มนี่เข้าชุดเต็มห้าคู่
โอ้
เข้าแน่นอน
หกคู่เข้าแต่ผมจับ ผมจะบ่จับให้แล้วผมจับแค่สองชุด แต่ตัวจับมันบ่ถือตัวจับหลุด ตัวเน้นน่ะหลุด แต่ตัวชุดเต็มนี่คือเขาผู้ใดรับได้ก็
อุ้ยหาคู่บ่ถือว่าหลาย
เนาะ
บ่หลาย
อ่าผู้ใดรับได้ก็เอา
ไปกลับก็สี่สิบเนาะ
ครับ
บ่หลายบ่หลาย
บางบางงวดบ่ได้กลับเลยครับ รอให้หลุด ถ้าหลุดมามาบนมาลางมาหลักลอยครบหมด ครับ
รอให้หลุด
เออรอให้หลุด
ไม่จะเฝ้าหลุด
แต่ตอนนี้บ่ทันได้หลุด
ปีหนึ่ง
เพิ่งจะหลุดมา
ทำตั้งแต่มกราเพิ่งหลุดสองงวด
เออ
เลข
หลุดงวดใดเหรอแล้วมาเข้าบนล่างนะแม่
หลุด
เพิ่งจะหลุดเด้
ผมให้ซี
อ่า
ครับ มันหลุดแล้วมันมาออกหกบนล่าง
แม่น
แล้วก็มาหลักร้อยด้วยมาหลักหน่วย
บัดนี้ถ้าได้รู้แล้วมันต้องไปยาวได้บัดนี้
บัดนี้งวดที่สองนี่คือหาวังหัน
อ่าเพิ่งจะสองงวด
อ่า
วันนี้งวดที่สามจากที่หลุดมาเนาะแอดกา
ครับผม
ตัวเดียวแอดกานี่แน่นอนเด้อพี่น้อง
เอาของ
เป็นแนวทางเด้อครับเด้อผมกับบ่รู้กันว่ามันสิออก อันนี้เฮ็ดมาตามสูตร แต่มันก็ถือว่าเพิ่งหลุดสองงวด
ค่ะ
ตั้งแต่เฮ็ดจากมกราอันนี้เรื่องจริงผู้ใดติดตามนี่
สิรู้เลย
สิรู้นะครับ
แต่มกรามาถึงพฤศจิกาหลุดสองงวดฟังเอาพี่น้องบ่ธรรมดา
ครับ ผู้ใดเพิ่นมีทุนน่ะเพิ่นตอนนี้บ่ทันได้ฟื้นอยู่รอก่อนนะแอดก้าเพิ่นว่า
อืม
แปลว่าต้องหนักอยู่
หนักอยู่แมันบ่
ครับถ้าว่ารอ
อืม
รอได้ก่อนเพิ่นว่า
อ่า
เอา
มีหลายเจ้าอยู่
ยกให้นะแอดก้าพี่น้องมัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งธันวาเด้อครับ
ใจฮ้อน ครับ
ใจฮ้อนนะบ่นี่
ใจฮ้อนใจฮ้อน
ป่านไก่
อันนี้คือ
ปวดท้องไข่หมดละ
เลขตัวเดียวของแอดกา
ตัวเดียวลายมือแอดก้าเลยนี่ครับ
ของแอดก้าไปก่อนนะครับ
เขียนให้สดๆลายมือ
อืม
ลายมือเลยครับนี่
เอามาอีกแล้ว
เอ้า
ว้าว
บ่แม่นบ่แม่นเขียนผิด
โอ้เอาไหมเอาไหม
กระดาษมีแผ่นเดียวดิ
กระดาษ
คนที่ก็สู้ให้แพนนี่ติ
เออบนปูใส่บ่น้องให้จังได
โอ้ยบ่แม่นปูจับมือใจบ่
นี่
โอ้ยเนาะ
อ่า
มันมีในๆบ่เนาะตัวนี้เนาะ
อืมแสดงว่ามีในใน
นี่
ละห่างกันให้
ของแท้
เอา
อันนี้ของแท้
แสดงว่าอินกับหาบ่ทันเศร้า
อันนี้ อุ้ยมันยังกินใจอยู่แล้ว
เพราะว่าได้หลายซะเหลือเกิน
เอาอันนี้เอาไว้แก้เด้อแม่นอยู่ละย้ำให้คักๆเลยตัวนั้น
อ่า
ย่ำย่ำย่
ย้ำแล้วย้ำอีก
ตัวเดียวครับผม
มาแล้ว
ตัวเดียวมาแล้วจ้า
แอดก้านะครับ
ของแอดก้า
คนละมุมนะครับ เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆนะ
หลีกวิ่งใช่ไหมเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ำเลขตัวเดียวของแอดก้า
รอประกบ
รอประกบ
รอจับคู่
อืม
หนึ่งปี
ประมาณมือใดเนาะจับ
หลุดสองงวด
หนึ่งปีหลุดสองครั้ง
ครับ
แอดกา
งวดที่ผ่านมาม
ตั้งแต่ กรามาเพิ่งหลุดสองงวด
งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ก่อนๆนะ
งวดที่หกงวดงวดที่ว่าหกมาหลักร้อยมาหลักหน่วยแล้วก็มาล่างมาสามตัว
จับคู่นี่อีกปานใดเนาะ
จับคู่อีกว่าเกินสองมือครับ ไม่เกินสองวัน
ไม่เกินสองวัน
โอเคอีกสองวันเจอกันนะคะ จับ
สองวันมันว่าจับคู่ให้
จับคู่ชุดเต็ม
ครับ
ครับผมจับคู่ชุดเต็มแต่ชุดเต็มนี้บ่พลาดนะครับชุดเต็มไม่พลาด
อ่าโอเคครับ
คันรับได้ก็จัดเลยห้าคู่
หลุดจะเป็นอย่างไร
รู้เรื่องโอ้สายหลุดมันหลุดมันมันกันทุกงวดเด้ครับ
แต่หลุดเพิ่นยังหลุดเนาะหาคู่นี่ไม่ถือว่าไม่เยอะ
ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็น จะรู้เลย
ลงก่อนก็ได้แอดกะลงก่อนครับ
ว่า
เอาเอาอย่าเปิดนะ
เอาระบบยึด
อ่าเอาตัวเดียวไปก่อนเด้อ
จับตัวเดียวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ยังบ่ชัดเจนแต่จับคู่ให้ย่าน
ครับ
ย่านมัน
แยกมานี่จักหน่อย
อย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
เอาน้องไปเล่นกับตัวนี้ได้ครับพี่น้อง
มันสิ
ปล่อยออกมาแล้ว
พี่น้อง
ครับรอให้แน่ใจก่อนเด้ออย่าว่าผมลีลารอให้แน่ใจก่อน
เอาความชัดเจน
แม่นเฮาก็บ่ได้
จะได้จะได้เฮกันทั้งประเทศอีกนะ
ครับ
เอาตัวรุดปากนี่รุดตัวใด
จุดตัวไหน
แปดหลักร้อยครับ
แปดหลักร้อย
หลักร้อยเด้อ
ครับผม
สองตัวหลังเอาไว้ก่อน
สองตัวหลังไว้ก่อน
สองตัวหลังขอให้ขอให้
อยากเดา
แอดไม่เชียงก่อนเนาะ
แม่น